สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพ่อแดงนะครับเนาะ ด้านหลังเรานี่ก็เป็นพวกเสบียงอาหารนะครับเนาะเป็นมาม่าครับผม เราเตรียมไว้ควายเราครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 12นะครับเด้อ12 มกราคม 64ครับผม มื้อนี้สิมาเปิดควายแม่ลูกครับผมโคมหนึ่งกับอีกงัว ผู้ใดสนใจงัวเด้อครับเด้อเดี๋ยวรอชมน้ำกันนะครับผม ตอนนี้เรากำลังอาบน้ำให้ควายอยู่ครับ พ่อแดงนะครับเด้อมาเปิดหลายตัวครับเพิ่มมือนี่ เดี๋ยวไปชมน้ำกันเด้อครับ เดี๋ยวครับเด้อจะพามาชมครับผม ควายพ่อแดงครับผม ควายแม่ลูกเด้อครับนี่เบิ้งบันไทยลูกครับผมมาไทยลูก เบิ้งบันไทยลูกว่านบักตูนครับผม ครับผมสวัสดีครับพ่อแดงครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขั้นแรก รายงานตัวนะครับผม ขอทราบที่อยู่แล้วก็ว่าจังไดครับผม
อ๋อ
อยู่บ้านใดครับ
บ้านห้วยกองทองครับ
ตำบลครับ
ตำบลหานางามอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ครับผมความสูงเท่าไหร่ถามก่อน
สูง141
ขนครับขน
โอ้คน185ครับผม
185เด้อครับเด้อควายสูง141ครับผมบัดสิว่าควายยังคือตัวน้อยแต่มันฮอด140บ่บ่าวตัววัดแล้วเด้อครับเด้อ นี่นะครับผมแม่ลูกครับผม เป็นลูกสายเลยครับหนาคืออุตุตะเถอะครับ
โอ้ยพวกเขาเจ้าเว่ากับเขาเจ้าอันว่าลูกวิกุไทยล่ะมันหักบ่มีใบ
เพิ่นว่าเป็นลูกบิ๊กอุทัยเด้อครับเด้อแต่ว่าบ่มีใบ
หาใบบ่เห็นใบเสีย
เสียครับผมโอ้ยหลังแม่บักโตนครับผมบักโตน ตาแต้มแก้มจ้ำบ่นี่
ครบ
เบิ่งครับผม
ความสูงความ
บ่ได้อาบน้ำเด้อครับเด้อ เพิ่นว่าเด้อครับเด้อแต่ว่าบ่มีใบก็เลยบ่ว่าไปเนาะครับเนาะ โอ้แต่ว่างามดีเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม บักโตนครับผมเบิ่งแม่ครับผม นี่นะครับผม แม่ครับผมสูง141มันมาครับ
ครับ
แต่ว่าผู้จับนี่185เด้อครับเด้อเบิ้งบันไทยเบิ้งหางเด้อครับ สถานะตอนนี้เด้
ท้องว่างครับ
ท้องว่างครับผมท้องว่าง
ขึ้นแล้วแต่ว่าหักบ่ทันทับบ่ทัน
ขึ้นแล้วครับผม ยืนท่านี่ว่ามัน150ครับผมมันยืนอยู่ถึงพ้น ควายสูง141เด้อครับเด้อนี่ครับผมลูกเป็นลูกตัวแม่ เพิ่นว่าดอกว่าลูกบิ๊กอุทัยเนาะเฮาบ่ว่าไปดอกเนาะครับเนาะ
ครับ
บ่มีใบก็เลยบ่ว่าไปครับ นี่นะครับเบิ่งเอาครับดูด้วยหู
เบิ่งเอาหน้าตา
ดูด้วยตาครับผมฟังด้วยหูครับผม นี่นะครับผม ลูกได้จากเดือนแล้วครับนี่
ลูกได้5 เดือนก็สิเขา6 เดือนแล้วครับ
โอ้ยเป็นตาสวนนะครับเบิ้งด้วยแหละครับผมเบิ้งหน้าเบิ้งตาด้วยครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาด้วยครับเด้อ ตาแต้มแก้มจ้ำครับผม นึกละ มีซื้อมาจังไดเนี่ย
ชื่อสวยครับ
ตั้ง ซื้อสวย
ครับ
โอ้ครับผม แม่ลูกคมนี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิด160,000ครับ
160,000นะครับเนาะ นี่แหละครับผม เปิดราคาอยู่ที่
160,000 บาทครับ
160,000 บาทต่อรองได้ปะครับผม
ต่อรองได้ครับผม
มันขึ้นไปครับนี่
ขึ้นแล้วขึ้นรอบนึงแล้ว วันนี้บ่ได้ทับมันทับบ่ทัน
ขึ้นรอบนึงแหละครับถ้าบ่ทันเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ ได้ลูกตัวที่ใดล่ะครับในท้องนี่
ตัวที่สองนี่นะครับตัวที่สอง
ตัวที่สอง ถ้าทับก็คือตัวที่สามนะครับเนาะ
ครับครับ
เบื้องหน้าเบื้องตาครับผม นี่ครับผม ตาแต้มครับผมมีอยู่ด้วยครับเด้อนี่ครับ เบื้องแข้งเบื้องขาครับผม เป็นควายสายใดครับผม
ก็ควายบ้านๆเฮาแหละครับ
ควายสายพัฒนาเนาะครับผมสูง141ครับผม แม่ลูกโคมนี่เปิดไว้อยู่ที่ราคา 160,000 บาท ผู้ใดสนใจกิ้งก้างสอบถามครับเบอร์โทรมีบอ
085
085
758
758
3714
3714ครับผมพ่อแดงบ้านห้วยกวงท้องเด้อครับเด้อ กิ้งก้างสอบถามมาได้ครับผมเมื่อนี้สิเปิดอย่างแน่ครับ
เปิดควายโคมหนึ่งกับงัวโคมหนึ่งครับ
งัวคมหนึ่งกับควายคมหนึ่ง นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมสูงยาวดีครับผม141ครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาครับผมลูกตัวที่สองนี่ครับตัวนี้ครับผม มาเบื้องตัวแท้เด้อครับลูกนี่ว่ามันบักตูนครับผมงามงาม ไม่ได้อาบน้ำไหมครับผม บ่เลี้ยงตาแต้มแก้มจ้ำมีเบิดทุกอย่างเด้อครับเด้อนี่ เป็นลูกตัวแม่ย่างดีครับผมละซื้อว่าสวยครับผมเบิ่งเด้อ
เชื่องคักปะยังคุ้นคักปะยัง
ทุนครับ แม่ก็ยาวดีครับผมท่ายืนสง่าผ่าเผย ผู้ใดสนใจได้เอาไปทับใส่เก้าเจริญหรือเบิ่มพันล้านหรือว่าที่พอพันในดวงใจของ FC ครับผมมักพ่อใดก็ใส่เลยครับ ขึ้นรอบนี้คือทับได้เลยนะครับเนาะ
ครับผม
ทับได้เลยครับผม นี่แหละครับผม สวย คอตันดีบ้านบักโตนครับผม เบิ้งบันไทยนะครับเบิ้งบันไทยฉีดยาอย่างทุกอย่างไปครับเนี่ย
เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วครับ
ฉีดยาเรียบร้อยมาครับเป็นตัวแม่ย่างดีนะครับเด้อในรอบนี้บ่ได้ตัวผู้ครับผม เปิดโคมเดียวแม่นบ่ครับนี่
ครับครบเดียวครับ
อันอยู่ในคอกหลายๆตัวบ่เปิดบ่ครับ
เปิดโยขั้นมักกะค่อยมาเบิ้ง
เดี๋ยว FC ครับผมเดี๋ยวบ่าวโจสิพาไปเบิ่งลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญก็มี
ลูกเก้าเจริญเด้อครับเด้อ FC ครับผม เป็นจังไดถ้าไปเบิ่งน้ำกัน เฮาบ่บอกเด้อว่าเฮาซื้อมาได้ใส่ สิพาไปเบิ่งซื่อว่าลูกเก้าเจริญมันตัวใหญ่หรือตัวน้อยครับผม คันท่านเอาเท่านี้แหล้วเนาะยายแดงเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งงัวครับผม
ครับผม
แต่ว่าบ่าวโจสิพาไปเบิ่งควายครับผม ไปเบิ่งลูกเก้าเจริญของพ่อแดงครับผม นี่แหละครับผมลูกเก้าเจริญครับผม ลูกเก้าเจริญนะครับนี่ โอ้ยห่างไหมอีพ่อข่อยเอ้ย มันบ่แม่นแม่แม่ลูกหลาพุ่นน่ะแม่มั้งอะ ลูกเก้าเจริญตัวผู้อย่างดีครับผม นี่แหละครับหกผมหนึ่ง จักไข่บ่ไข่เด้อครับเด้อมาเบิ่งเอารวด เพิ่งออกวันที่ 1บ่ยายแดง ออกวันที่ 1แต่ ออกวันที่ 1 มกราครับผม ลูกเก้าเจริญครับผม เดี๋ยวเราไปชมงัวนะกันนะครับเนาะ อันนี้ทายชมครับผม นี่ครับผมลูกเก้าเจริญครับผม เป็นตะสังครับผม แข้งขาไหม วานสมัยตะเกียบนี่แหละ นี่ครับผม สิพามาชมงัว วัวสายพันธุ์ สายพันธุ์อย่างก็
บีบบัตเตอร์
เออเนี่ยมันถึกได้จากอายคนเด้
บีบมัตเตอร์
บีบมัตเตอร์
เออบีบบัตเตอร์หรือบัตเตอร์ปะ
โอ้ยผมกับบ่รู้จะคำสิเว้าเด้อครับนี่งัวครับ สายพันธุ์ว่าแม่นป๊อปไอ มีบ่แม่นกัดบ่แม่นเกิดเด้
บ่กัดบ่แม่นมันเป็นอันบีบบัตเตอร์
ไปศึกษามาแล้วแม่นบ่
แม่น
โอ
เสื่อ้งคักก็ แมวก็หมา
เบิ่งด้วยล่ะครับผม
ควายไปหากินเอง
มีลูกบ่นี่
ลูกมันนะ
ตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้ครับ
โอ้ ได้ตัวผู้อย่างดีครับผม เบิ่งเด้อครับเด้อ หางบ่ดอกติ
บ่
หางดอกเท่านั้น
หางงัวบีบัตเตอร์ก็เป็นเสละ
แม่นบ่
เออมันเป็นเหลียงเครื่องสีชมพู
เอียงก็
เครื่องสีชมพู
บ่เบิ่งครับผมว่าบ่แม่นซาโลเล่แม่นบ่ครับ
บ่มันเป็นอันผสมพามาแล้วเคยเรียกมันจะเป็นคนยาว
เบิ่งเด้อครับนี่โอ้ยได้จากมือแล้วครับเนี่ย
ได้เดือนหนึงพอดีครับ
ลูกตัวผู้อย่างดีมีหยังเกาะ
บีบบัตเตอร์บัตเตอร์ปล่อยไหม
บีพัตเตอร์ครับผม ครับผม นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม กิ่งกลางสอบถามได้ครับผมสายพันธุ์ใหม่ครับ ได้ตัวผู้อย่างดีเปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
80,000ครับ
80,000บ่แพงโพดติ
บ่ครับ
ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางสอบถามพ่อแดงได้เด้อครับเด้อสายพันธุ์ใหม่ครับบิบปัตเตอร์ว่าซั่นว่าอ่านบ่
ว่าตัวนี้ มันยาวมันอันนี้ก่อนว่าบาทมัน
คันเว้าบ่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ
ครับ
เกิดมาก็เพิ่งได้ยินนี่แหละบิบ
บิ
บิด
บบัตเตอร์
ราคา 80,000 บาท แม่ลูกมันบ่
ครับแม่ลูก
ต่อรองได้บ่ครับเนี่ย
ต่อรองได้ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับผม
085
085
758
758
3714
3714
เชื่องเชื่องเชื่องปันยังเอารถไฟไปกินแล้วก็กลับก็คอกเอง
รู้จักความ
โอ้ย
เบิ่งดูครับเด้อบ่ดีดบ่มันมาดีดตัว
บ่แม่นแนวดีดบ่แม่นแนวซน
ครับผม
แนวเสื่องเสื่อง
นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม
เพื่อหลังลูกมันปานแป้นแป้นขนาดหักก็เกิดได้เดือนหนึ่ง
โอ้ ยเบิ่งเด้อครับได้เดือนหนึ่งพอดีเบิ่งเด้อ ผู้ใดสนใจเด้อครับอยากเฮ็ดแม่พันธุ์เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้สบาย ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับนี่
ต่อรองได้ครับผม
ราคา80,000 บาทครับผม
พวกน่ะดักต้นมันยังลูก
นี่แหละครับผม บ่มีแนวบรรยายครับผมจักสิบรรยายว่าจังใด เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ผู้ใดมักพันธุ์นี่หรือว่าอยากเอาไปเฮ็ดต่อยอดเป็นพ่อพันธุ์ อนาคตข้างหน้าได้ครับผม ข้าท่านกับท่านี้แหละครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามมีบ่าวโจนี่เด้อครับเด้อ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปมาให้ FC ได้รับชมครับผมสวัสดีครับ